คนเฮาถ้าบ่มีความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึ๊ดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป๋นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุ มก.เจียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก.
สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธ 6:00 นถึง 7:00 นเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ลืมนะจากกิจกรรมดีๆที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ก็วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่แกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาอุดหนุนสินค้าเกษตรจากเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ตึงก้าไม้พันธุ์ดีสัตว์พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองมาบ่ถูกจะได้โทรศัพท์หากันก่อนที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โทรศัพท์ 053-040-228 เจ้า
ขอเชิญท่านรับฟัง รายการสาระน่ารู้ พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง สาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เสนอเรื่องบัวบก จากข้อมูลสมุนไพรพื้นบ้าน สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ 1 กรมวิชาการเกษตร กล่าวถึงบัวบกว่า บัวบกนั้นมีถิ่นกำเนิดและกระจายพันธุ์อยู่ในประเทศอินเดีย ประเทศเมียนมา และยังแพร่หลายไปประเทศอื่นๆ เช่นประเทศไทย ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และศรีลังกา ต้นใบบัวบกนั้นเลื้อยไปตามพื้นดิน แตกรากฝอยตามข้อ ใบของบัวบกนั้นเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับหรือออกเป็นกระจุก 3-5 ใบ ใบรูปไต ขอบใบหยัก ส่วนดอกของบัวบกเป็นช่อ 2-3 ดอก ออกตามซอกใบ มีสีม่วงเข้ม ผลของบัวบกนั้นมีสีเขียวหรือสีขาว ผลแก่จะมีสีเทาค่อนข้างกลม ประโยชน์ของใบบัวบก ช่วยบำรุงสายตาและรักษาสายตา ฟื้นฟูขอบดวงตา เพราะบัวบกมีวิตามินเอสูง ช่วยรักษาอาการตาอักเสบบวมแดง โดยการใช้ใบบัวบก ล้างด้วยน้ำสะอาด คั้นเอาแต่น้ำของใบบัวบก มาหยอดที่ตา 3-4 ครั้งต่อวัน ช่วยบำรุงประสาทและสมองเหมือนใบแปะก๊วย ช่วยทำให้ความจำดี และทำให้มีปฏิภาณไหวพริบมากขึ้น ช่วยเพิ่มความจำในผู้สูงอายุ ท่านผู้ฟังคะ กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้เพื่อสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม วันนี้ดิฉัน นางสาวรัตนาพรมโนขาว นักศึกษาฝึกประสบการณ์ สาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.เพื่อประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณพัชนีวงศาฟั่นนะเจ้าเกษตรกรลูกค้าธกส.สาขาอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะเจ้าที่เข้าร่วมโครงการ SME เกษตรธกส.ที่สามารถจะส่งเสริมการผลิตการแปรรูปสู่การตลาดได้เป็นผู้ประกอบการเลยนะเจ้าซึ่งรายละเอียดเป็นจะได้เราไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าก็เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำสวนเพื่อการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะเจ้าอยู่เลขที่174หมู่12ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ไปพบกับเปิ้ลกันก่อนนะเจ้าโดยเฉพาะการทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำผึ้งผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งและก็เครื่องดื่มต่างๆนะเจ้าสวัสดีเจ้าคุณพัชนีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้าก็มาอู้คุยกั๋นเนาะ เพื่อเป๋นวิทยาทานหื้อกับเกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.เฮาทั่วประเทศในช่วงนี้นะเจ้า ต๋อนนี้คุณพัชนี วงศาฟั่นก็เข้าร่วมโครงการ SME เกษตร ธ.ก.ส. เฮา ดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี๋นะเจ้า ของสาขาอำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เข้าร่วมมาเมินหรือยัง ต๋อนนั้นมีตี้มาจาใดก่อเจ้า ถึงเข้าร่วมโครงการนี้เจ้า
อ๋อเจ้า ต๋อนแรกก็กลุ่มก็เริ่มทำงานกั๋นโดยก๋านตี้ลงทุนกั๋นเอง แต่หลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าก๋านตลาดปอไปได้ งบประมาณเงินทุนหมุนเวียนเฮาบ่ค่อยปอ ก็เลยไปหารือตัง ธ.ก.ส. ต๋อนก่อนนี้จะเป๋น ธ.ก.ส. สาขาป่าซาง บ่าเดี่ยวนี้จะเป๋น ธ.ก.ส. สาขาบ้านแซมนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นแยกมาปี๋นึ่งจ้ะ ก็เป๋น ธ.ก.ส. สาขาบ้านแซม เปิ้นก็ว่ามีโครงก๋านตี้กลุ่มวิสาหกิจทำก๋านเกษตรนี่ หรือว่าแปรรูปอย่างอื่น ถ้ากลุ่มเนี่ยแต๊ทำแต๊เองนะเจ้า เปิ้นก็มีงบประมาณดอกเบี้ยถูกมาจ้วยเหลือ ก็คือกลุ่มเริ่มตั้งแต่ 1 ล้านบาทไปเจ้า
ก็เลยเข้าร่วมโครงการตวยเปิ้นนี่นะเจ้า
เจ้า เจ้า เข้าร่วมโครงการตวยเปิ้น โดยก๋านใจ๊เอากลุ่มวิสาหกิจนี่ ถ้ากลุ่มไหนก็ดีนะเจ้า
เจ้า
ตี้ยังขาดเงินทุนหมุนเวียนอย่างเงี้ยเจ้า ปรึกษาตัง ธ.ก.ส. ได้ เพราะว่าตัง ธ.ก.ส. เปิ้นมีงบของวิสาหกิจอยู่แล้วนะเจ้า
เจ้า
ดอกเบี้ยก็ถูกโตย 4 บาทต่อปี๋เจ้า
แล้วต๋อนนี้ทราบว่าทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำสวนเพื่อการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของกลุ่มตี้คุณพัชนีดูแลอยู่นี่ จะเน้นไปเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำผึ้ง ผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง แล้วก็เครื่องดื่มตวยอี้เนาะเจ้า เป๋นไงพ่อง เจ้า เฮาต้องส่งเสริมตั้งแต่ก๋านผลิต ก๋านเลี้ยงผึ้งเพื่อได้น้ำเลยก่อเจ้า จ๋นแปรรูป
เจ้า ต๋อนแรกเฮาก็ทำลำไยกั๋นมานะเจ้า จังหวัดละปูนนี่ก็คือลำไยเป๋นปัจจัยหลักเนาะแต่หลังจากนั้นมาก็ว่า
เจ้า
เออ ปี๋ไหนลำไยมันออกครั้งนึ่ง แล้วก็ต่างเพื่อนบ้าน ต่างจังหวัด ต่างอุตรดิตถ์ เชียงราย ขอนแก่น เปิ้นยังเลี้ยงผึ้ง ยกผึ้งมากิ๋นน้ำหวานจากดอกลำไยของเฮา ตังตี้ก็เริ่มกึ๊ดจวนกลุ่มว่า เฮาก็น่าจะเลียนแบบเปิ้น เพราะว่าเปิ้นเอาผึ้งมาไว้ในสวนเฮา แค่ 50-60 ลังต่อแปลงอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า
หรือ 100 ลัง เปิ้นได้น้ำหวานกำเป๋นสองถัง สองถัง ถังนึ่ง 200 ลิตรนี่นะเจ้า แต่น้ำหนักน้ำผึ้งนี่มันหนักเนาะเจ้า มันจะได้ 300 กิโลกว่า ก็เลย 300 โลนี่สองถังเต้าก็600เปิ้นขายกิโลละ100 กว่าบาท 150 บาท มันเป๋นเงินเต้าใดต่อรอบ ปี้ก็เลยกึ๊ดเถิงรายได้ตี้เปิ้นได้จากผึ้งตั๋วน้อยๆ มันขยันทำงานนะเจ้า ผึ้งงานนี่เปิ้นเก่ง ไปหาน้ำหวานจากดอกลำไย ดอกไม้นานาชนิด มาเข้ารัง เพื่อสร้างหื้อเป๋นรวงผึ้งสดๆ อย่างเงี้ยเจ้า เฮาจะมีวิธีใดตี้จะเริ่มเลี้ยงผึ้งกั๋น ก็จวนอันกลุ่มลำไยเฮาเนี่ย ว่าเฮาลองไปหารือตางเกษตร พอดีตางเกษตรเปิ้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเยียะ จะเลี้ยงกั๋นหื้อมีความฮู้ก็ไปตี้ศูนย์ผึ้งจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เจ้า
ก็เลยจวนกั๋นไปศึกษาเรียนรู้จากก๋านเลี้ยงผึ้ง เปิ้นจะมีลงเหมือนศูนย์เรียนรู้อะนะเจ้า เฮาก็ไปเรียนรู้จากหั้นมา
เจ้า
ก็จากนั้นก็เริ่มมีผึ้งกั๋นคนละ 20 ลัง 30 ลัง บางคนใจ๋เถิงก็เอา 50 เลยเจ้า แล้วก็มาเพาะพันธุ์ขยาย ขยายจากของตี้พัชนีน่ะเจ้า มีต๋อนแรกมี 50 ประเดี๋ยวนี้ขยายได้ 200-300 กว่าลังแล้วเจ้า ก็เฮาก็เริ่มมาก็คือตึกละ ถ้าเฮาจะเอาแหมก็ได้ แต่มันจะเหนื่อยเกินไป เพราะว่าไหนจะก๋านตลาด ไหนจะก๋านเลี้ยง ของจะอี้ ผึ้งก็เหมือนลูกหลานเฮาเนาะ ก็ต้องดูแลหื้อเปิ้นหื้อมันทั่วถึง ถ้าเฮาเลี้ยงเปิ้นเลี้ยงละเลี้ยงขว้าง เฮาก็จะบ่ได้ผลประโยชน์จากเปิ้นนะเจ้า
เจ้า
อันนี้เฮาเลี้ยงหื้อเปิ้นเก่ง เฮาก็ต้องเลี้ยง นอกเฮาอยู่ เฮาดูแลไขว่อะ
เจ้า
แต่ถ้าว่าเฮาเลี้ยงนักๆ เลี้ยงเป๋นพันก็เลี้ยงได้เจ้า พันลังเนี่ย ก๋านใจ๋ใส่ดูแลมันจะเยอะเกินไป เหมือนผู้จัดก๋านโรงงานนะเจ้า อันนั้นเฮามันบ่ใจ้เป๋นโรงงาน เป๋นบริษัทอะหยัง เฮาก็เอาเต้ากำลังเฮาก็เยียะได้เนาะ
เจ้า
เจ้า จากผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งจากลำไยมาสู่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเฮาก็มันทำเป๋นบรรจุภัณฑ์ออกสู่ตลาดนะเจ้า ในนามแบรนด์น้ำผึ้งตราแสงผึ้งนะเจ้า รู้สึกว่าเฮาเป๋นน้ำผึ้ง เปิ้นว่าน้ำผึ้งธรรมชาติเนี่ย จะเยียะจาใดหื้อมันเป๋นธรรมชาติล้วนๆ ก็มีตางหน่วยงานของชีวภาพ เปิ้นหื้อกรม หน่วยงานของเบเดอร์มาดูแลสอน หื้อปลูกป่าปลูกเลี้ยงผึ้งโดยก๋านบ่ใจ๊เคมี เฮาก็ใจ๊เป๋นชีวภาพกั๋นนะเจ้า เป๋นกระทั่งปุ๋ยยาอย่างนี้ ปุ๋ยก็เป๋นปุ๋ยชีวภาพนะเจ้า
เจ้า
นะ ยาตี้เฮาเกยฉีดพ่นลำไยไป เฮาทำหื้อมันดอกแล้ว เฮาก็ต้องใจ๊เป๋นพวกชีวภาพ เป๋นน้ำหมัก น้ำต้มควันไม้อย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า
ช่วยกั๋น ก็อันนี้ก็เลยได้ ที่ข้อดีของน้ำผึ้งกาแสงผึ้งนี่ก็ เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะเจ้า
เจ้า
เฮาบ่มีสารพิษตกค้าง ได้ตาไบโออีโคโนมีเลยนะเจ้าน้ำผึ้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
คนเฮาบริโภคถ้าจะกิน
มั่นใจเนาะ
มีน้ำผึ้งเจ้าน้ำผึ้งมีน้ำตาลเนาะ
เจ้า
เฮาก็ถ้าเป็นต้มน้ำตาล ให้ผึ้งกินหรือว่าเอาต้มน้ำตาลไปผสมกับน้ำผึ้ง อันนี้นี่เฮาควรกินน้ำตาลคนเดียวเสียดีกว่าบ่ต้องไปซื้อของปลอมมากินนะเจ้าถ้ากินน้ำผึ้งปลอม ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าน้ำตาลในนั่นน่ะมันมีกี่ต่อใด อันนี้เฮากินถ้าเฮา กินน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์แท้ 100% เนี่ยเฮาน้ำตาลเบาหวานอย่างเงี้ยมันจึงบ่ขึ้นเจ้าแต่ถ้ากินน้ำผึ้งผสมน้ำตาล
อื ม
อันนี้นี่เบาหวานขึ้นแน่นะเจ้ากำหนดบ่ได้ว่าเฮากินไปวันละกี่ช้อน
<laughs> เจ้า
กินไปวันละกี่ขีดเนี่ยนะเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็ขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องเฮาเลยว่า น้ำผึ้งแท้ราคามันจะเป็นสูงหน่อย
เจ้า
ถ้าน้ำผึ้งถูกๆเนี่ยมันบ่ใช่น้ำผึ้งแท้แน่นอนนะเจ้า
อืมเจ้าน้ำผึ้งตาแสงผึ้งอีกอะเจ้า
เจ้าน้ำผึ้งตาแสงผึ้ง
อันนี้เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเฮา
กลุ่มวิสาหกิจ
เจ้า
กลุ่มเจ้ากลุ่มวิสาหกิจกลุ่มทำสวนเพื่อการผลิตและแปรรูปผลผลิตเกษตรเจ้า
เจ้าของตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งคุณพัชนีวงศาฟั่นก็เป็นทีมเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
เจ้าเป็นประธานกลุ่มเจ้า
เจ้าก็ถือว่าเรารวมตัวกลุ่มกันสำหรับผู้ที่ปลูกบัลลำไยเนาะพี่น้องตำพูด
เจ้า
เป็นดงลำไยอยู่ละวันนั้น
แม่นเจ้า
เราก็เลี้ยงเพิ่งกันมาโดยการไปเรียนรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะศูนย์ผึ้งที่เชียงใหม่เนาะเปิ้นถ่ายทอดความรู้ให้ตอนนี้เราก็เลี้ยงจ้างกันละแล้วก็เอาน้ำผึ้งก็จ้างละแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอีแม่งก็เจ้า
เจ้า เจ้า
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 มีน้ำผึ้งแล้วก็มีน้ำผึ้งรวงน้ำผึ้งดอกลำไยและมีน้ำผึ้งดอกไม้ป่าของเราจะมีอยู่สอง อย่างนะเจ้า
เจ้า
คือดอกไม้นานาชนิดกับดอกลำไย แต่บรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาก็มีหลายรูปแบบนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็จะมีแบบแพ็กเกจ 1,000 กรัม 1,500 แล้วก็7,000 กรัมอันนี้บรรจุเป็นแกลลอนบางคนก็อาจจะผสมกาแฟกา ใส่น้ำหนักกินกาบางคนกินไปครอบครัวใหญ่ๆเพิ่งกินก็ซื้อที่มันคุ้มเนี่ยนะจ๊ะ
เจ้า
แล้วก็มี700 กรัม 300 กรัมเนี่ยจ้ะ ก็แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นน้ำฮันนี่คอมออกมา ผสมกับน้ำผึ้งลงใน กระปุก เพิ่นก็เรียกว่าน้ำผึ้งรวงเนี่ยนะจ๊ะรวงมันกินได้ แต่น้ำผึ้งก็ตักใส่ น้ำมะนาวได้ใส่อาหารเราก็ได้ ชงใส่กาแฟได้แต่กับ
เจ้า
น้ำผึ้งนี้ มีประโยชน์ต่อหมู่เฮา นักเลยนะเจ้าเพราะว่าใครได้กินน้ำผึ้งแต๊มีสุขภาพดีแน่นอนเจ้า
เจ้าอันนี้เป็นยาอายุวัฒนะตัวเองนะเจ้าเนาะคนสมัยก่อนเพิ่นว่าจะอี้
แล้วก็ แม่นเจ้าแม่น เจ้าเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่รุ่นป้าอุ้ยแม่อุ้ยเฮาเปิ้นก็ตึงบอกว่าอันนั้นที่เป็นยาอยู่แล้วนะเจ้า
เจ้า
เป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่เจ้า ช่วยปรับสมดุลร่างกายของเฮาให้ดูดีขึ้นกับผิวพรรณวันหน้าจะผ่องใสเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ว่าน้ำผึ้งก็ไปได้
แล้ว
ก็เลยมาทำชาเจ้าชานี่ก็เป็นชาสมุนไพรพื้นบ้านเฮาก็เอาใบชาจากเชียงรายมาผสมกับดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ชาวบ้านเขาปลูกอยู่แล้วก็เอามาตากแห้งเอามาบดที่เป็นผงผสมกับชาเอาก็บดเป็นผงเหมือนกันนะจ๊ะ ชาอัญชันอบกับน้ำผึ้ง จ้ะอันนี้จะมีอัญชันกระเจี๊ยบมะตูมใบเตยกุหลาบ พริกฮวย กระเจี๊ยบอัญชันนะจ๊ะมันจะมี7 วัน 7 สี มีชา7 สีเลยนะจ๊ะกินได้หลายๆรสต่อ7
เจ้า
วันนี้ กินตามวันแล้วชากระเจี๊ยบก็จะออกมาเป็นสีแดงๆกินไปแล้วจะได้รสส้มกับฝาดจ้ะ
เจ้า
ฝาดก็คือชาส้มก็คือกระเจี๊ยบจ้ะ เปรี้ยวเนี่ยเนาะ
เจ้า
มีเปรี้ยวกับหวานมีเปรี้ยวกับฝาด แล้วก็กินถ้าสมมติว่าเป็นใบเตยก็มีใบเตยจะได้กินใบเตยออกมาแล้วก็กินชาไปก็จะออกรสฝาดๆเป็นน้ำชานะจ๊ะ
อือฮึหอมตัวเองเนาะใบเตย
จะหอมเจ้าแล้วก็
สีเขียวเจ้า
สมุนไพรแต่เจ้าอันนี้เป็นสีเขียวถ้าสีเหลืองก็พริกฮวยอาจจะได้กินพริกฮวยแต่
อืม
เวลาเราดื่มก็เป็นน้ำชานะเจ้า ผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่ไปที่มาของต้นก็มีเจ้าอย่างอัญชันช่วยเรื่องไฟฟ้ากระเจี๊ยบช่วยเรื่อง ท้องผูก ลดไขมันในเลือดอย่างเงี้ยเจ้า การสร้างการขับถ่ายให้ดี ใบเตยก็ได้เรื่อง เลือดไปเลี้ยงหัวใจอย่างแบบว่าอยากจะมันมีหลายๆอย่างเนี่ยนะจ๊ะ
เจ้า
สมุนไพรพื้นบ้านเราก็มีคุณสมบัติที่ดีอยู่เราก็หันเล็งเห็นว่าคุณสมบัติต้นดีเราก็น่าจะแบบกินแค่ชาอย่างเดียวเรา เอาพวกสมุนไพรพวกนี้มาใส่ กินไปก็จะควบคู่กันไปได้ดีเป็นสองทางเนี่ยนะจ๊ะ
ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาตัวเองเนาะเป็นชาสมุนไพร
เจ้าไม่ กัน เจ้า เจ้า อบน้ำผึ้ง
อบน้ำผึ้งตัวนะเจ้า
เจ้า
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี กาแฟเกสรผึ้งเกสรผึ้งนี่ก็กินช่วยเรื่องภูมิแพ้ไซนัส กระเพาะอาหารปวดหัวไมเกรนนอนบ่หลับสตรีวัยทองอย่างนี้นะเจ้า ถ้ากินเข้าไปละมันจะรู้สึกเหมือนทำผ่อนคลาย ไอ้เกสรผึ้งนี่ถ้าใผเป๋นภูมิแพ้ลองกิ๋นมาได้เจ้า ถ้ากิ๋นเฉพาะเกสรกับเอาลงผสมกับกาแฟนี่นะ 7 วันเนี่ยเฮาก็เริ่มฮู้ผลแล้วเจ้า ถ้าเป๋นเรื่องปวดข้อปวดเข่านี่ก็ประมาณสัก 3 ติ๊ด ก็จะฮู้ว่าร่างก๋ายเฮา อ๋อ เฮาเกยเดินเกยเตียวไปเนี่ย ปวดแข้งปวดขา บ่าเดี่ยวนี้เฮาบ่ปวด เฮาไปเยียะหยังมา มันก็จะเริ่มฮู้นะเจ้า มันจะขับจากตังในสู่ตังนอกนะเจ้า
หรือว่าอยากเป๋นเครือข่าย เข้าไปติดต่อกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทำสวนเพื่อการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะเจ้า ก็ติดต่อคุณพัชนี วงศาฟั่นได้นะเจ้า ท่านก็เป๋นประธานวิสาหกิจชุมชนอยู่ ก็อยู่เลขตี้ 174 หมู่ 12 ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน ลูกค้า ธ.ก.ส. สาขาบ้านแซม จังหวัดละปูนนะเจ้า ขอย้ำเบอร์โทรศัพท์แหมกำนึ่งเจ้า คุณพัชนีเจ้า
081-952-3313 เจ้า หมู่ 12 นี่อยู่บ้านวังสวนกล้วยนะเจ้า
เจ้า
ตรงข้ามกับอำเภอดอยหล่อนะเจ้า จ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า
พอเวลาของรายการ มก. พบประชาชน เกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี้ยงปอดี ขอบคุณต้านผู้ฟังตี้ติดต๋ามฮับฟังฮับชม ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้ นำรายการจากต้านฟังไปก่อน ปะกั๋นได้กู้วันจันทร์แผววันพุธ 6 โมงเกิ่งเถิง 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ยินดีจัดนัก สวัสดีเจ้า